มันตามมาเลยทุกคนมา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 โอ้วันนี้รรยยก็มีคอไก่โอ้ยเราะลงเลยี่เียว่วาจะดีหรือไตา สบายดายสบ,บายดีทุกคนตอนนี้บลิสเดินป่าหรือว่าไปสีละนองแลกาปะส่มองไปเบิงนำํำมันจะขึ้นลายสันดายแล้วเดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิงนำํำไปโอ้พอทุกคนนํำขึ้นแห้งนะ ขนาดห้วยนี่ไ <c> ด <oughs> <his> ้ไก่กับเซไก่เติบได้ห้วยกับปานเซแล้วแต่ว่า่່อนสນไปใส่มองเฮาแปงเือจักก่อนเฮือจักเมื่อวานนี้จมน้ําจมนํานะก็เลยเปลี่ยนน้ํามันเครื่องใหม่มวานนี้จมนําจนลึกเพ คือเราจะไปเอาคามเลยคามฝั่งนั้นเดินเข้าไปนะโนโห

ติดเลยบอกปนี่ดับนินะ่ะตอนนี้เขาเชเติวน้ำมันเครื่องก่อนมันจะได้ติดหรือบอนะเงี้ยงเงี้ยงเออ น้ำมันแล้วก็เพิ่อนจะติดลองเบิคงกอร์ว่าติดได้เลยจะได้ไปการติดเลยโมไดลแล้วก็ตันหน้าโอเคจ้ ประกอบในเือนะไปตีเกมไปเลยไปนี่เอาเครื่องของเครื่อง,องล้วไปตอนนี้คือกำลังไปแล้วทุกคนกำลังข้ามเซไปเามงมน้าไปกูดนแนหนละนห็นบ่ บ้านนี่มูซือจิกนะ,นะนั่มบันขึ้นแห้งฟานี่เลยเพราะว่าฝนตกเมื่อคืนนี่นะฟองคืนเมันแจ้งเลยฝนตกูกมะเสาวเลยทุกคนก็เลยว่าเกิดน้ำปลาไรหลักน้ำก็น้ยนำเชก็เลยมันขึ้นตอนนี้อย่าง มองเป็นทีเขมไอ้แล้วทุกคนเพ็่นสีลงมองบนนี้ก่อนเพ็่นสีมัดมองนะมองมองมาหัดกันตัวเล็กๆกินอื้องไงอืมติ๊ก ตอนนี้ถือว่าแล้วดังที่หนึง่งการใช้มองมองเขาก็ยังมีลายได้ประมาณหาหกด่างประมาณนั่นแหละทุกคนเบิ่งหอนมองตอนนี้เป็นมองขันหกตัวแล้ว ต่อดังทีดช่องเลยนะหันถ์หกเก่าเก่ามัดเสน,นเลยกะผู้เล่กุ้บใหม่ใหญ่ๆเลยหัดคุดเลยเลยนี่ตอนนี้คือดังทีดช่องแล้วทุกคนพันการดดังทีดช่องใจมองหันถหกนะแต่ว่ามองหัตถองหัดโป๊ ยัง,ยงบร่ใัยคือ,อ okay, okay. เคโอเคไเดี๋ยวก่อนตอนนี้ใส่มองคันหกแล้วดังแต่ชองก็ไปใส่มองที่มองคันปูนะเดี๋ยวเจอกันตอนแล้วใส่มองเลยทุกคนไปตัดภาไปคนเลยใส่มองมันแล้วก่นอนว่าแล้วทุกคนตอนนี้หิวเขาแห้งไปกินเขาก่อนอยู่ ชาวบ้านอยู่เรียบชา,าวบ้านอยู่แคมป์หนุ่นะนี่เวลาสองโมงสองโมงแรกนะใส่มองกันแต่สิบเอ็ดโมงพี่น้องสิครับแคมเซ่ผลสิบป,ปกินเขานำมาชาวบ้านที่อยู่แคมเซ่เห็นให้ท่นเลยนะท่านบอกให้เขาชาวบ้านนะเดี๋ยวสิอาหารมาใช่มีหรือไม่มีทุกคนเอาสิไปเบิ่งน,น้ำกันอยู่แคมเซ่ละโอเคไปโมงหนะ้าไป ฝังเซมันจะมีะแคมปชาวบ้านอยู่แคมเซเดี๋ยวจะไปกิน,ข,นข้าวนำข้าาฮิวข้าวแห้งทุกคนร <Okay. S 1> ะวังใหม่ระวังใหม่เด้อ มันจะมีจกคนนะคนอยูวันนี้มันจะมีจกคนมีคนอยู่ระบอพี่น้องยันกระจเอาไปให้หมดแล้วไปหุดเขานะพอแล้วจื๊อฮะโอ้ทุกคนคักคักคัก มันมีคอไก่นำพี่น้องเขาเลี้ยงไก่ได้แต่ว่าไก่เขา้าไปออกแล้วนี่เรือนไก่ของสาบานันที่อยู่เลียบแคมนำเลยทุกคนกจะดาน่นให้ชวนปูไก่ทุกคนนี่ไงไก่งามมีคอไก่และมีคอหัวควายพร้อมนำปอ แบบเหตุไฮยพี่จนกว่าหูดเขาสำเร็จจึงในเมื่อบ้านนะพวกอ่าสาบานที่มาอยู่พี่นะทางหุ่นกระแมนบอนมัดควายเห็นบอกมันมีเสือกแถวกกใหม่นะแต่ว่าวันนี้ขอกงวทุกคนเข้าแบ่งต่างหากเด้งัวกับควายมันก็อยู่ต่างหาก เดี๋ยวนี้จะไปกินเขา่าก่อนไปออ้ยนี้เออยนี่คอกแบ่ทุกคนปพระมีครบทุกอย่างเลยนะมีคอกแบ่คอกงวคอกไก่อู้บูปร,รมดานะาะเกระจอยู่ป่าแบบนี้แบบสมบูรณ์สมบูรณ์แบบเลยนะเรียงงวเรียงแบบเรียงสัตสัต์ในครอบครัวพี่น้องโอราักขักเด็กก็จากะ กำลังเสิรัดงัวเลยนี่นี่นี่แกเป็นบอลมัดงัวคอกงัวคือกันนี่มันมีช่องชามบอลพู้นะแบบลายก,กับครัวนะมีช่องชามกับครัวพี่น้องมาอยู่พี่นะไปโอ้งัวลายรีนงัวมีแบบพร้อมทุกคนที่ข้าวปอยงัวไแบบกินสบายเลยนะ เลี้ยงจะบวานแบบยากๆหน่อยนึงัก็กคักๆแคมป์บองเขาเจ้านอนเลยทุกคนสองสามคนนะก็นอนอยู่นี่แหละเข้าแต่งกินชุกแล้วเดี๋ยวจะไปเบอาหารก่อนมันมีจังแดดเดี๋ดูเดินด้วยกันไปเองดูบนอากาศอะ กันนองโอ้กะกังเบงอาหารข้า,<อ>าจ้าบเ<ะ> <laughs> กงปลากับใส่กับมักบวบพีน่น้องมา,มาเพอดีมาเลยมาหละอาหารชุกเลยจะดูจะดูมาเด้อทุกคนกินข้าวต้มกันเริ่มหน้อได้ แกงปลากับบังบวบมาละมันพอดีเลยพอดีอาหารจุกพี่น้องบังเอิญเลีเขามีน้องมามานำมีไก่ตอนนี้ผ่านการกินเข่าแล้วทุกคนหิวเขาแห้งๆทุกคนตอนนี้ชีพาทุกคนยางเลาะบึงแบบแคมนำนะนำมันขึ้นหัวใจแล้วนะไปโอ้ทุกคนบึงไก่ หากินแถวแคมน์นะคนะคัก,คกมวนได้มาอยู่พีได้กอนำึ้นแหงได้ขนาดฝนฝนหักก็ตกคืนเดียวทุกคนนำกะคุณน,น้อยนึงเนาะบริคุณแหงปันใดคันว่านำคุณร้ายกะ ใส่ม่องใส่เบ็ดมันจะทึกเด้ทุกคนตอนนี้ก็น,นำบ่บ่ได้คุณปในใยบริษใส่ม่องมันจะนนนนนทึกหรือบม่ทึกกาไปรุ่นน้ำกันไม่อื่นี่แหละทุกคนมันชะดใดหรือบ่นะเบิ่งแหละตั้งมอนอลีทุกคนเขาเลี้ยงไก่แบบแคมเซ่นนะอยู่ป่าแบบอยู่เรียบง่ายมอนอลีได้ อยู่ง่ายกินง่ายตามธรรมชาติทุกคนแบบอาหารบริขาดนะอาหารแบบสัตว์ป้านี่แหละเป็นอาหารกับเป็นปลาเป็นสนลายเขาใช้มองโอ้งามไก่ลกุ๊กกกุ๊กกุ๊กกุโอ้ไก่ลายทุกคนเฮ้ยน้องหมา ไก่ลายลิเส้นทางเชน,เนีกะขึ้นไปให้ชาวบ้านขึ้นภูไปรเรื่อยนะมันมีภูหลายผักทุกคนทางชน,นีกะลงเซเมื่อเฮือน เดเห็นบอกเขาเลี้ยงแบกะง่ายมีแต่ถางยาตัดแหให้แบกินอยู่ป่านี่เจ้าของเจ้าของแบกนะน้ำมัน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 ก๊กก๊กกกกโอ้โหกินมันตามมาเลยทุกคนมามามโอ้ตามมามดเลยโอ้งามเลย ไกป่าหรือไกบ้านงามนี่ทุกคนไอเดียของเ,เจ้าบธรรมดาไล้หล่อตัวนี้สบายเ,าเจ้าคนเขา่าตันี้หาแคนเซ่ไแเละเพราะว่าวายักแบกมันนักนะนะบรรจุได้ประมาณหากระสอบนูได้แหละเพราธรรมดาไอเดียของขจ้านะตอนนี้ผ่านการกินข้าวลยกาเดินทาง ใส่มองต่อทุกคนใส่มันแล้วใส่แล้วก็สีเมื่อเพราะว่าขึ้นว่าเชนนอนนำข้าเจานะ้าแต่ว่ามันเหลือหลายคนทำข้าเจ้าว่านอนอยู่นี่นะก็เลยสีเมื่ออีกอย่างกับบรายเกียมเข่ามานำซ้ำขึ้นว่าสีไปใส่มองชื่ออได้ค้นว่านำมันบุกมันคุนนะนะคึ้ว่าใส่มองมเทือมันจะถทกก็เลยมาใส่มองเลยก็เมื่อบรรลุขึ้นว่า,า,า,ววาจะนนอนทุกคน โอเคไปเดินทางลงเซ่คือกอ้วันนี้ก็มีคอไก่มีสองบอน,นนะนะคอไก่อันอนั้น,นกระแมนอันตัวใหญ่ๆนี่ขอกเล่นหน่อยทุกคนเลี้ยงไก่แคมเซ่โอ้สบาย ะงามกุบเมืองไหนี่ก็ได้ตอนนี้ก็สีเดิงทานเดินทางต่อใส่มอง สิมาอยู่มองคือยังดังเดียวท่านผู้ชมเหมือนดังนี่ก็จะเมื่อนะมีแต่ตัดภาพตอนแล้วใส่มองเลยหลมยังแหงเด้อ มองเละเด้นี่มองเขาใส่แต่เมื่อวันนั่นแหละบางเทือยันมันจะมีปลาไปแถวนี้บางเทือก็จะถือจากตัวหนึ่งสองตนั่นนะนั่นได้เลยทุกคนไดได้เล <laughs> phải nhăng và có thiệt mấy mày rồi Đó, nếu có sai một bên này nó xay đẹp bà đẹp đơn bà đẹp nặng, Hả? nặng leo bò thử lời đại từ tôi điều này lại. เอีตัวเดียวข้างกี่เด้อะว้าเด้อได้แต่ตัวเดียวเอาละคนนั้นกันบุได้มาหนึ่งกับอื่นโอเคทุกคนต่างๆดามโม่กับพอที่อยู่นเลยได้แต่ตัวเดียวตอนนี้กับเซมเมอร์แหละเดียวไปเทียวกันฟังฝังนั้นเลยนะฝั่งบาท ตอนนี้ถือว่าจะฮอดฟังแล้วทุกคนตอนตอนนั้นทำไม่ะทำไมโอ้กินเนือนะน้ปนเนือถึงพลทุกคนน้ไหลแต่มึงีน้องบาดแจกเล่นพุ่นเลยบัอยู่นี่ว่าทอนไม้อีหยังต่างๆ่เต็มเลย sau đây bố chú quân này Vào đây, vào đây đi Vâng, cái nhựa chọn cầu ừ, cầu con. Stop, stop Chọn, Ok, tát, tát, tát. okay. Được. Nằm ở khuyên vầy con เห็นตัวนี้เมื่อเช้านี่น้ํายังบ่ได้ท่วมนะบัดมาจนท่วมมัแล้วโอ๊ยโตขึ้นไว้อะิบ่อนแปลงจกเมื่อเช้านีก็อยู่นี่น้ํามันยังไกลเลยบัดมืลกท่วมเลยตายๆๆขึ้นไว้ดิสิเหลือบ่มองมื้ออื่น ำตัวบดละปะและมองกันเลยจกากเขากะเอาขึ้นถึงกันเลยเอาไว้ห่างกับน้ำนะบางทีว่ามันจะขึ้นจะน้อยบอู้เขากับ,กบยูุ่บ้าลกันเลยทุกคนมันจะทวมก็เลยเอาไว้ไกลก่อนตอนนี้ก็เกมเครื่องใชเมือ่อก็คลิปนี้ก็บบมีอย่างไรทุกคนพาทุกคนไปเบิ่งวิธีการใช้มองนะ ถ้าติดตามรับชมคลิปต่อไปมันจะได้ลายชันใดปลากันดิพี่น้องคันยังเรือมองเข้ามาออื่นนะคันว่านำท่วมหมดเลยบ่ฮู้ทุกคนกสิได้เรเบอก์อกันคันเทือน้ำกัขึ้นต่อเนื่องมองเฮาก็บ่นเรือดอกท่วมหมดเลยเสดไนเบิ่งหรือบอ่มีแต่ถ้ารับชมคลิปต่อไปคลิปนี้กัขอจบเพียงเท่านี้ไว้ก่อนขอกล่าวคำว่าสวัสดีบ๊ายบาย